เดี๋ยวไม่กิน
เริ่มมีกินเริ่มมีควันแล้วครับผมเฮ้ยควันของแท้ว่ะ
เห็นปะ เอาวะ
เฮ้ยมีควันดำแล้วบอลดำแล้วตีแล้วตีแล้ว
กินแล้ว
ตีแล้วตีแล้ว ต่อไปต่อไป
อุ้ยคนขืนว่ะ
ของแท้ว่ะไวกว่าปั่นว่ะ
เร็วกว่าปันครับผม เอามาลุ้นกันครับสูตรใหม่ อันนี้สูตรจากแอฟริกาวะ
เออ
เฮ้ยนี่ค้อนไว้วะ อุ้ยค้อนเพียบเลย
สวัสดีครับมื้อนี้มาย่ำแมลงเนาะครับผม
ดีตอนยำเย็นครับผม
มาสอนกุ้งมาซาน
มาสอนกุ้งไปก้อยครับ
สิได้พ่อสามตัวป่ะเนี่ยจากทรงเนี่ย
จังหวะยังไม่เห็นเลย หาอยู่หากินครับผม
แต่ว่าบ่ค่อยจะได้กินดอก
บ่ค่อยมาช่วงนี้ หายังบ่ค่อยได้เลยครับ
ข้าเจ้ามาเอาเบิดนี้จากเว้ย
คอยหาเบิ่งครับมันสิมีหยังบ่น้ำหนัก
นี่นี่นี่ครับผมเฮาสิมาเอาตัวจั่งซี้
กุ้งครับผม
ตามันเหลี่ยมๆเนี่ย แนมก็สิบ่เห็นนะครับผมในกล้องนี่ก็ได้
ยังเมื่อคืนครับ
อุ้มยุบอับยับอันเหลี่ยมๆนะแม่นเบิดครับผม
กุ้งหลายๆครับผม
มันอยู่เป็นคู่เนี่ย
ถ้าเบิ่งว่าเขาสิได้หลายปานใด ค่อยตอนออกครับผมปลาซิวก็หลายครับ
ได้พอสามตัวบ่
โอ้แต่ว่ามันมันบ่หลักเลยล่ะ โอ้ขอบินขึ้นมาแต่ว่า
อ๋อมันนิ่งอยู่
เรามือต่องครับ
หายตัวแวบ
ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่ เซ็ตครับ
นี่ครับผม ปัด
ตัวบักไงครับ <laughs> ตัวไงครับ
คุ้มค่าขนาด อ่าตัวไง อืม
กุ้งดำครับผม ทีละตัวข้างบน เอาหยิบเอาครับ เอาขึ้นกุ้งขึ้นปลาซิวครับรอบนี้ ยังมาคืนเอาง่ายครับ
เอาไง เอาง่ายแต่เอาได้ทีละตัวนะครับผม
มันบ่หลาย
มันบ่หลายคือตะกี้ สรุปว่าได้จักตัว
มีสองตัวครับผม อยู่มุมเด็ก
อืม เด็กตัวใหญ่ว่าซั่น
เหนียวนี่สุดเลย
อืมใหญ่เออใหญ่สุดส่ำนี้แหละครับผม
ตัวสุดเลยแค่นี้ครับ กุ้งนึ่งหอยครับ
ได้พอหมกบ่นี่ นี่ครับผมใต้หินก้อนนี้มีครับ
ก็ได้
นี่นะอันเป็นสันเหลี่ยมๆนี่เออ
กู ลองดูครับ
อืมมีกล้ามก็ถือว่าตัวใหญ่
นี่
อืมในการอยู่
ตัวขนาดนี้ครับ มันมักร้อยถอยหลังมากุ้งเลย
ได้
ร้อย มันนอนสอนง่ายครับผม
นี่ครับแดงๆนี่เลย ปัดโธ่
ค่อยๆเก็บไปเลยครับ
นี่
เก็บประสบการณ์ สั่งสมกุ้งครับผม หากินยากครับ <laughs> สู้มือนี่ครับ
อันเพิ่นหาหลายๆนั่น เพิ่นใส่เอาบ่ นี่ครับผมอัปเดตสถานการณ์ หม้องนั้นมีปลาช่อนพร้อมนะครับผม โอ้แนมเห็นบ่เนี่ย
ช่อนกั้งครับ
นี่เนาะครับ เนาะเฮ็ดจั่งใดเอา
ออก
เป็นตาโดดออกจากคุบ่ล่ะคุก็แฮ่งเลิกอยู่ อืมเรียบร้อย
นั่นครับ ช้อนกั้งครับ
ไหน ดูซิ เป็นตาโดดออกบ่บ่อน
บอกว่า นี่ผม ช้อนกั้งเรา
นี่
ปลาช่อน
มันก็เป็นมันถูกซอดบ่วะมันก็เป็นจั่งซั้น
หมด
มีเตะตัวอื่นฟ้งออกเด้อนี่
รู้ว่ามันหลับ
ไปครับเห็นปลาดุก นี่เห็นแต่หัวไปซ้ำ
เอาผม
เออ เข่าหรือไม่
มีปลาคอครับผม
เอออันนั้นกับปลาคอ อันนี้กับปลาดุก
ใส่
เออลิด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 อยู่ในหูนั่นล่ะโอ้ มันคือแอกคักแท้
โอ้ คนเอกอยู่ห้องลึกกว่านี้
หูเลิกบ่
เออ มีหูหินไหมนี่
เสียซ้ำ
ปลาดุกนี่เห็นยังไงบ่ค่อยได้เลย
โอ้มันเร็ว อ่านี่นะครับอัปเดตผลงานอันนี้ก็ หาแค่ครึ่งชั่วโมงเด้อนี่ ได้หลายบ่หมู่เจ้าว่า
บ่พอกินซ้ำซ้ำเลย
<laughs> โอ้ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ในการอยู่ครับผม
อันนี้ก็สิเฮ็ดอิหยังบุเนี่ยนี่ก็ได้
มันลืมกับไฟมาครับ มันสิลองปั่นไฟเบิ่งมันสิติดบ่
สิเล่นกายกรรมบำบัดให้เบิ่งเนาะครับ
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดในคลิปมันติดนะ อันเขาตัดตอนหรือจะ ติดแท็กก็บ่จัก
เออ
เขาก็อยากลองเบิ่งครับผม
อันนี้บ่ได้ตัดต่อเด้อนะครับ
มันอยากลองเบิ่งครับ มา
แม่นบ่เนาะ
คือบ่ล่ะ
เอา จุดไฟด้วยมือเปล่า
ลองดูครับผม
สิมีควันย้อนบ่เนี่ย
เขาว่าจะฟอลลิงช่วงแรกอะ เห็นมันเกิดความร้อนก่อน
นี่มันเป็นขี้ดำๆก่อนเนาะครับผม
ลองเบิ่งครับผม เห็นเขาคิดแล้วมันติดนะ
คันเราเฮ็ดบ่ติดนี่แปลว่าเขาขี้ตั๋วครับผม
เห็นเขาตัวให้เบิ่งครับผมอยากลองเบิ่งนะ
อืม
ตัดคลิปมาติดเลยก็ได้วะ อันนี้เอาเร็วๆครับผม
เอาเบิ่งเอาโลดโดนปานใดนาทีหนึ่งแล้วครับผม
เขาก็เห็นปันสองสามเดือนตัดมาติดแล้วก่อน
มันร้อนญ้อนบ่ล่ะ ในกระเป๋าก็บ่มีฮอดกับไฟ โอ้
หมดแค้นแล้ว เดี๋ยวจะกินครับผมมีกินใหม่อยู่
นี่เนาะครับผม
โอ้เขา
สง
เขาตัวดอก
เขาตั๋ว
มือแดงแล้ว
โอ้ก็ไอร้อนอยู่เด้อล่ะ หัวก็เริ่มร้อนนะนึง
เห็นบ่
เออ มาบัดนี้ครับเปลี่ยนไม้ใหม่แล้วขี้หญ้ามาพร้อมผู้เดียวจักว่าอีติดบ่นี่
อืมเตรียมพร้อมหมดแล้ว ลองมึงครับผม
โอ้
มันดูไปน้ำกันครับ เขาต้องเริ่มมาจะแหลกมันก็ต้องแบบค่อยๆปั่นครับ มึงเข้ามาดอกหวะ
เอาล่ะบัดที่นี่ใส่ทรายพร้อมบ่เนี่ยอันนี้ก็ได้สูตรนี่
ใส่ สูตรใส่ไส้ครับ
เงอ
เพิ่มแรงเสียดทานมันเขาว่าเขาว่า เอาผู้ใดบุญราคาใจก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ
อุ้ยเริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น
มีกินครับมีกิน โอ้กดสิไฟติดนี่ป่าเป็นสมกว้างนะครับผม
เป็นปลาแดกก่อน
เดี๋ยวเขาตัวเขาได้ครับ
โอ้
สภาพ
โอ้ก็มีกลิ่นไหม้แล้วนะครับบัดที่นี่ นี่หรือว่าเขาสิบ่ได้ตัววะ
โมโห
เอาสองนาทีผ่านไปครับผม
ตัวกูบน <laughs> เอ้าเฮ้ยเฮียละ
โอ้เริ่มใหม่แล้วเด้
โอ้ความหอนเริ่มไหมเลยวะ
เริ่มดับแล้วทางไหนอ่ะ อืม เหลี่ยมไปแล้วครับผมข้างใน น่าจะม้วนกลมอุดรูดแล้ว
เอาครับผม ผัดเปลี่ยนมือครับเริ่มขึ้นคุยแล้ว
มันก็เริ่มขุนขึ้นแต่แรกๆแล้วฮะ
เฮ้ยแต่มันดำเลยเริ่มเริ่มเป็นสีแล้ว
เป็นบ่
เออ เอา
อันนี้บ่ได้พักกล้องไปอัน ทำการเฮ็ดเอียงขี้โกงนะครับผม
ปวดแขนครับเปลี่ยนกันพัน เอาดำแล้วดำแล้วเริ่มดำแล้ว
เอาวะ
เอาว่ะ อยู่ตัวเอาเลือกไว้
คันมันติดเราเฮ็ดจังได๋
ค่อยๆเป่าแล้วเป่าใส่ขี้ยาแล้ว รุ่นครับรุ่นครับรุ่น เฮ้ยกินมากินมากินมาวะ
หุยมาว่ะ
รุ่นครับรุ่น
จักมาเล่นเอียงกันเนาะครับผม
เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้เด้ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
กินเหลือมากินเหลือมาครับ
อืม
เดี๋ยวไม่กิน
เริ่มมีกินเริ่มมีควันแล้วครับผมเฮ้ยควันของแท้ว่ะ
เห็นปะ เอาวะ
เฮ้ยมีควันดำแล้วบอลดำแล้วตีแล้วตีแล้ว
กินแล้ววะ
ตีแล้วตีแล้ว ต่อไปต่อไป เมื่อยไหม
ยัง ยังหัวกัน
จักเหรียญเอียงกันเนาะครับผม
ดับแล้ววะ
เออติดแล้วติดแล้วแต่ว่าต้องปั่นต่อ หรือเปล่า
ต้องปันต่อไหนมันเป็นคุย เพราะเขาต้องเอาคุยที่ใส่อันนี้ ที่ใส่เหีย
อืมน่ะ ขี้หญ้าจักแห้งจักเปียก หยิบมามั่วเนาะครับผม นี่น่าจะประมาณสิบกว่านาทีได้นะครับผม
โอ้
เปลี่ยนวะ
มือกูมือมา
อ่านี่เนาะครับผม หมอกกระลงอันหญ้าก็เป็นเปียกๆเบิดแล้วล่ะครับ เอาควันคือหายปะ
จัก
เปลี่ยนวะ
เอาลุ้นครับผมลุ้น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 กัน
เมื่อกี้ก็ติดแล้ว
มันหนึ่งคนมาแล้วเด้
ดับซ้ำ
อ๋อเป็นยังแห้งดีครับ อาจจะตีก็ได้ครับผม เช็ดรอยเลย เฮ้ยคนมาแล้วคนมาแล้วเอ้าโอ้
โอ้
คน
เสียซ้ำ
คนเสียเหรอ ซ้ำเกียร์ขี่ยามันหนี หลุนดีกว่าหาปลาครับ โอ้
เอา
มันจะมาตีจอนตัวนี้ละ เมื่อกี้คนมา แล้วมันก็หายไป สมมติว่าอยู่ในป่าคนสมมติว่าอยู่ในป่าดีเหรอตอนนี้
ตาย
เว้ยกินต่อเขากูไม่
โอ้
เอา
โซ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  กินปลาดิบครับ
ดูแต่มันก็ได้การอยู่ดิ
คือมันกับใหม่มันก็ติดอยู่ อันนี้ก็ม้วนเบิดเนี่ย
ตาย โอ้ ครับผม เอาอารมณ์เร็วครับ
โอ้
มือแดงหมดครับผม เอา ได้วิธีแทะสูตรไหมครับลองครับ ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว อุ้ยควันขึ้นว่ะ
ของแท้ว่ะไว้กลัวปั่นว่ะ
เร็วกว่าปันครับผม เอามาลุ้นกันครับสูตรใหม่ อันนี้สูตรจากแอฟริกาวะ
เออ
เอ้ยนี่ควันไว้ว่ะ ควันเพียบเลย
เหมื่อยชิบหายเลย
เห็นปะ
เดี๋ยว
เอา มาลุ้นกันครับผม
แสดงมันอีติดบ่เนี่ย
มันจิมาเป็นคุยกองอยู่นี่บ่
เห็นบ่เอาขี้หยามาใส่เราถูบอกว่าอะไรว่าอย่างไรเนี่ย
เออ จังวะ ลองไปก่อนครับ บ่เคยกันวะ
ตีทำไมตีทำไม
เป็นไงเป็นไง
มันห่อนดีอยู่เด้แต่ว่ามันก็บ่ติด
จักแต่ควันขึ้นหลายเลยมึง เอาทุกวิธีทางครับลองครับทดสอบครับ โอ้ควันควันเพียบเลย
แม่ จัดไปครับเปลี่ยนมือ
สอบครับ ความจากหูครับ
มันก็มีแต่ควันครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าเฮ็ดจังไดให้ไฟมันติดเนาะครับ โอ้ ไปครับผมเซาบ่ติดซ้ำ
เมื่อยครับ โอ้
จักมาพาเฮ็ดอหย่างเนาะครับผมมือแดงเบิด
บ่ได้ก็หัว
อันนี้ก็จนเป็นปลาแดกแล้วเนี่ยก็ได้
ก็ไปสุก ก็อยู่ในไฟป่าเป็นสุกก้อนครับ ผสมแล้ว
เป็นได้บ่เนี่ยมือเนี่ย
โอ้มีความสุขขนาดครับมือเด้งหมด ไปนี้ครับผม
นี่ครับผม
กลับบ้าน ในป่าแล้วล่ะ